เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมี หรือเลื่อนวิทยฐานะ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวคมขำชมภูคำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนศรียานุสรณ์ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนรายวิชา ชีววิทยา สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และวิชาวิทยาศาสตร์ สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนศรียานุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจันทบุรีตราดค่ะ ขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนค่ะ โดยบริบทของโรงเรียนศรียานุสรณ์ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษค่ะ เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้คือ นักเรียนขาดแรงจูงใจ ขาดการเชื่อมโยงความรู้ นักเรียนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น นักเรียนขาดทักษะการคิดและการสื่อสาร ผู้เรียนไม่มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้หรือมีส่วนร่วมน้อยจึงเกิดความเบื่อหน่าย จากปัญหาดังกล่าวมีหลายสาเหตุ ประกอบกับเนื้อหาในวิชาชีววิทยา บางเรื่องบางเนื้อหา มีลักษณะเป็นนามธรรม ยากแก่การอธิบายให้เข้าใจได้ในรูปแบบของการบรรยาย การยกตัวอย่าง ขาดสื่อในการดึงดูดความสนใจ มีการเน้นเนื้อหามากกว่าปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ที่ไม่ยั่งยืน รู้แล้วลืม ไม่ได้รับการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง วิธีการพัฒนาผู้เรียนจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ดิฉันในฐานะครูผู้สอนและคณะครูผู้สอนชีววิทยา จึงประชุมพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เกี่ยวกับสภาพปัญหาของผู้เรียน ซึ่งคุณครูท่านอื่นๆ ก็พบปัญหาในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจากการร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ ก็ได้ข้อสรุปว่า ครูจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ และใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งที่ผ่านมาคุณครูหลายท่านน่าจะใช้เทคนิคกระบวนการนี้อยู่แล้ว มากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล การปรับเปลี่ยนจึงไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ดิฉันจึงออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด และเลือกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน ดิฉันเลือกเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ เรื่องพันธุวิศวกรรมและการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรีย เพราะเนื้อหาในเรื่องนี้เป็นเนื้อหาในระดับชีวโมเลกุล ซึ่งค่อนข้างยาก สับสน ซึ่งผู้เรียนมองภาพไม่ออก จินตนาการได้ยาก ถ้าสอนแบบบรรยายให้ผู้เรียน ผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำความเข้าใจเนื้อหาสาระที่เรียนได้อย่างถ่องแท้ ไม่เข้าใจกระบวนการสร้าง ดี เอ็น เอ ลูกผสม ส่งผลให้ไม่เกิดองค์ความรู้ เกิดองค์ความรู้ที่ไม่คงทน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ในการจัดการเรียนการสอน ครูจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตนเองจากครูผู้สอนผู้ถ่ายทอด มาเป็นผู้จัดแผนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เน้นการลงมือปฏิบัติ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคำถาม เกิดข้อสงสัยเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้และหาคำตอบได้ โดยการสืบเสาะหาความรู้ผ่านกิจกรรม ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้มากที่สุดค่ะ และทำให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น ดิฉันจึงพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปเรื่อง พันธุวิศวกรรมการโคลนยีน โดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรีย และแผนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้เทคนิค Active Learning มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ค่ะ เริ่มจากการแบ่งผู้เรียน แบบคละความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดการเสริมสร้างทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม การคิดแก้ปัญหา การฝึกความรับผิดชอบต่อการทำงาน และการทำงานร่วมกันค่ะ สำหรับกระบวนการจัดการเรียนการสอน เริ่มจากทบทวนเนื้อหาเดิมของผู้เรียน โดยใช้คลิปวิดีโอ ทั้งที่สร้างพัฒนาขึ้น และคลิปที่น่าสนใจจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมาเป็นสื่อ เชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่เข้าด้วยกัน เข้าถึงผู้เรียนที่ยังไม่พร้อมด้วยคำถามทบทวน และกระตุ้นความคิดโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปที่พัฒนาขึ้น ฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์ด้วยกิจกรรมการจำลอง ดี เอ็น เอ ลูกผสม หรือ ดี เอ็น เอ Recombinant นะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะให้เด็กเขาได้ลงมือ สร้างแบบจำลอง ดี เอ็น เอ ลูกผสม เพื่อให้ได้สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมค่ะ จากกิจกรรมกลุ่มนี้ ผู้เรียนจะได้ทำงานเป็นทีม แบ่งหน้าที่การทำงาน ได้แลกเปลี่ยนความรู้ รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีการนำเสนอผลจากการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน ฝึกทักษะการสื่อสาร และความกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าถาม ส่งผลให้ผู้เรียนสร้างความรู้ หรือได้ประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สำหรับการวัดและประเมินผล ดิฉันได้ทำการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงของผู้เรียนเป็นระยะระยะ เพื่อสะท้อนให้นักเรียนทราบถึงจุดเด่น ข้อบกพร่องของตนเอง โดยใช้เทคนิคและวิธีการประเมินที่หลากหลาย ได้แก่ การตอบคำถามในชุดกิจกรรม การใช้เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน Kahoot เพื่อให้เกิดการอภิปรายร่วมกันระหว่างผู้เรียน กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิด การแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้เรียนที่มีความแตกต่างกัน ผลจากการทำกิจกรรมกลุ่ม การจำลอง ดี เอ็น เอ ลูกผสม และนำองค์ความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชิ้นงานรายบุคคล ภายหลังจบเนื้อหา ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น และนำมานำเสนอเพื่อให้ได้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงการเรียนรู้และติดบอร์ดนิเทศ เพื่อเผยแพร่ความรู้หรือแนวคิดจากการเรียนรู้ในห้องเรียนของนักเรียน สู่เพื่อนนักเรียนในโรงเรียนต่อไป และจากการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้น มีความสนใจ มีความสุข มีการวางแผนการทำงานเป็นกลุ่ม ระดมสมอง และเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งจากการทำกิจกรรม เด็กๆเขาไม่รู้เลยว่า การที่เขาได้ค้นคว้า ได้พูดคุยร่วมกัน ได้ลงมือทำการทดลอง ได้นำเสนอตลอดจนค้นคว้าเพิ่มเติม เขาได้รับการพัฒนาความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดความรู้ใหม่ ได้พัฒนาทักษะกระบวนการต่างๆมากมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการจัดการเรียนรู้ทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเป็นไปตามที่กำหนดค่ะ มีความพอใจในการจัดการเรียนรู้ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีววิทยา สามารถนำความรู้ที่ได้เชื่อมโยงสู่ชีวิตประจำวัน นำไปใช้ประโยชน์ และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ และเพื่อเผยแพร่นวัตกรรมการเรียนการสอน จากการพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปที่ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้เผยแพร่ในงานประชุมวิชาการครั้งที่สาม เครือข่ายครูสควคภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับรางวัลในระดับดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นต่อไป ขอบคุณค่ะ